ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้มีคนเข้ามาหรือยัง ไฮสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแป๊บนึง ขอจัดแสง ไฮสวัสดีครับ อันยอง อันยอง ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนคิดถึงอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบว่าไม่ได้มาไลฟ์พันล้านปี สวัสดีครับ มีเช็ดหน้าให้ด้วย รู้สึกว่ากล้องมันมัว ทำไมไลฟ์ไม่แจ้งเตือนจริงหรอ มันยังไม่แจ้งเตือนหรอคะ โอ้ สวัสดีครับคนสวย สวัสดีครับ จริงหรอไลฟ์ไม่แจ้งเตือนจริงหรอ เช็ดตาก่อน ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ อยากขยี้ตา เข้าแอปมาพอดีเลย เอ้าจริงปะเนี่ย อืมทำไมของหนูมันไม่เห็นแจ้งเตือนเลย เสียใจอ่ะ มาโวย <laughs> สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วไลฟ์ไม่แจ้งจริงเหรอ น้อยมากน้อยมาก จริงปะเนี่ย มาดึกจังใช่หนูเพิ่งเลิกซ้อมค่ะทุกคนเพิ่งเลิกซ้อมแล้วก็มาเลย มาแบบมาเลย คิดถึงคิดถึงพรุ่งนี้นะคะ แบบว่าใครว่างๆก็เข้ามาดูไลฟ์แบบว่า เล่นเกมทายใจ อี พี สองกัน สวัสดีครับหนูเนลสวัสดีฮะ ดีงามดีงามเพิ่งเตือน คิดขึ้นแนวลุคนี้น่ารัก น่ารักเท่าคนของเธอหรือเปล่า จะบอกน้ำมนต์ <laughs> โมชิหวานเย็นซ้อมเหนื่อยไหม ก็นิดนึงค่ะทุกคนวันนี้ซ้อมเพลงใหม่ก็เลยแบบว่า รู้สึกสนุก หนูรู้สึกว่าหนูสนุก อืม แบบว่าสนุกขึ้นอะไรเงี้ยอุ้ยทุกคนผมหนูมันแบบ คือเหมือนช่วงนี้ผมหนูมันแบบ มันเริ่มไม่รักดีแล้วอะมันเป็นผมต่อใช่ไหม แต่ว่ามันเริ่มแบบมันเริ่มฟูเห็นปะ มันมีแบบแทรกขึ้นมาอะไรเงี้ย เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยเลยครับ โดนทักผิดรอบเดียวโดนพี่นาตกเลย ไม่คือหนูจำได้ว่าพี่ใส่ชุดมาหาหนูไง อืม อยากเจอพี่แนวแล้วได้เลย ใครแบบว่าคิดถึงกันก็มาดู stage original นะ รอดู stage วันอาทิตย์นะครับ คนเก่งได้เลยครับผม ขอใบว่า <laughs> รายงานตัว อยากเจอพี่แนวมากๆเหมือนกันอยากเจอทุกคนมากคือรู้สึกว่าเหงาอ่ะ คือเหงาจริงนะเนี่ยแต่ว่าแบบ ไม่ว่างมาไลฟ์จริงๆทุกคนกำลังทาสกินแคร์เลยแกก็อย่าลืมทานะ <laughs> ได้ช่วงนี้คือแบบว่าไม่ได้มาร์กหน้าด้วยคือเหมือนแบบ แผ่นมาร์กหมด เสียใจ เมื่อไหร่จะถึงวันอาทิตย์นั่นดิ คนชอบเต้นอันนชอบอะไรก็เต้นอะไรก็สนุกไม่ <laughs> คือรู้สึกว่าพอมันเป็นเพลงแบบว่า ไม่ค่อยได้เต้น feel เซ็กซี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงอืมเพลงนี้มันเซ็กซี่อยู่ทุกคนมันแบบ คือมันก็ไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นแต่ว่าคุณนนท์เสกได้คุณนนท์ทำให้มันเซ็กซี่ได้ สิบนาทีก็มีค่าใช่พรุ่งนี้นะทุกคนพรุ่งนี้ขอนัดทุกคนนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบอกอีกทีพรุ่งนี้มาเล่นเกมทายใจกัน อ๋อนี่ที่อ๋อพรุ่งนี้มีโรดโชว์ใช่ปะอืมทุกคนว่างกี่โมงกันน่ะ แนวทำให้ทุกคน <laughs> โอเคพรุ่งนี้มาเล่นเกมทายใจกันมันสนุกมากทุกคนรู้สึกว่าอันที่เตรียมมา อี พี สองก็เออสนุกเหมือนกันนะคะ เตรียมตัวให้ดีพวกคนเจ้าชู้ ไม่ได้คิดถึงมากอดไปดูสเตย์คิดถึงเหมือนกันขอบคุณสำหรับของขวัญครับ ว่างดึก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 ขอดึกดึกอุ๊ยดึกดึกเลยเหรออืมเดี๋ยวดูอีกทีเพราะพรุ่งนี้ก็มีซ้อมทุกคนพรุ่งนี้ก็มีซ้อม ใช่แต่ว่าเตรียมไว้แล้วคืออยากเล่นก่อนแบบ แบบว่าก่อนที่ไป stage อะไรอย่างงี้มาบอกฝันดีนะคะโอยาซึมิครับใครเจ้าชู้ชอบใครเธอฮึมฮึมอย่าให้หนู list รายชื่อมานะ <laughs> ล้อเล่นครับรอบนี้พี่จะต้องไม่ตกรอบทุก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 รอบนี้ แพ้กลับบ้าน <laughs> จะเป็นคำถามเปิดโปงจิตใจทุกคนอืม รอบนี้สนุกรอบนี้สนุก ใครจะเท่าชูเท่าพี่แนวเม้นข้างบนครับ <laughs> เม้นข้างบนข้างบนเจ้าชูครับไปหาน้องแนวที่โรดโชว์มาสองสองวันเลยแต่ไม่รู้หรอกคนไหน พี่ไม่บอกหนูอะดิเสียใจอ่ะ <laughs> เสียดายอาทิตย์มาวางอยากไป งั้นอีกทีก็น่าจะได้เจอแบบเดือนหน้าเลยนะ เจแปนเอ็กโปเลยเนาะ เจแปนเอ็กโปเพลงใหม่ออกทุกคน ทุกคนอย่าลืมไปดูนะ แนวเจ้าชู้เมนข้างล่างเจ้าชู้กว่าครับ <laughs> ติดรายชื่อคนเจ้าชู้ หวัดดีแนวตอนห้านาทีสิบสี่วิสวัสดีครับอู้ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้แวะไปหาเลยใช่ไหมต้องมาเจอกันแล้วแหละ Japan Expo นะคะขอนัดทุกคนแบบว่ามาดูเพลงใหม่กันเถอะทุกคนมันแบบมันจึ้งอยู่นะแบบว่า นอกจากเพลง ทั้งหนึ่งสองสามเพลงก็บอกเลยว่า จึ้ง คือมันไม่เชิงจึ้งแต่ว่าก็จึ้งอยู่ คือหนูไม่รู้ว่าหนูแค่ตื่นเต้นทุกคนมันมีเพลงใหม่ใช่ไหมแบบว่ามันมีเพลงใหม่อะไรเงี้ยแล้วแบบ เป็นซิงเกิลที่ทุกคนติดด้วยกันแบบทุกคนอะแบบว่า ทั้ง บี เอ็น เค ทั้ง ซี จี เอ็ม อะไรเงี้ยอืมก็เลยรู้สึกดีใจ เป็นซิงเกิลที่ดีมาก <coughs> ได้เจอกัน เจ เอ็กซ์ ไงๆเลยซึมใช่เธอมาเจอเราเธอก็ไม่ทักเราเสียใจเอ้ยเธอทักเราเธอไม่เข้ามาหา เสาร์อาทิตย์ที่เราสนุกมากๆใช่ไหมเป็นไงบ้างทุกคนหนูโอเคไหมคือหนูรู้สึกว่าหนูชอบ เอ็ม ซี มากอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบ ปลดปล่อยขนาดนั้นเพราะว่ายังเป็นพี่ๆอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีเพราะว่าถ้าปลดปล่อยเกินไปมันก็อืมบางคนก็ยังไม่เคยดูหนูในแบบ part ที่แบบว่าเล่นแบบตลกแบบเขาเรียกอะไร เล่นแบบติดเล่นอะไรเงี้ยอืมก็ไว้ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเยอะๆนะคะทุกคน ใช่ แต่โรโชว์ที่ผ่านมาคุยกับหนูแนวเพลินมากจนไม่ได้จนไม่มีเรื่องคุยแล้วจริงเพราะพี่วนหลายรอบไง <laughs> เพราะพี่วนหลายรอบนี่ พี่ไม่ได้มาหาหนู <laughs> พี่แวะมาหาคนข้างหรือเปล่าคิดถึงแนวจังงับ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันว่าอะไรจะมาเจองับ ช่วงนี้หายใจเข้ามีแต่ฝุ่นส่วนนี้หายใจเข้ามีแต่คุณทำไง การหายใจครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนหนูมีเรื่องจะบอกคือหนูสั่งไอ้นี่มาอะไรนะเครื่องฟอกอากาศคือมันมีเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่ไปโรดโชว์มาทั้งสองวันใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เหมือนสั่งน้ำมูกแล้วทีนี้มันก็มีเลือดออกจมูกตอนแรกหนูนึกว่าหนูแคะจมูกแรงไป เข้าใจไหมแต่คือหนูแคะจมูกทั้งวันเลยทุกคนคือมันแบบฟึดฟัดตรงจมูกอะเสร็จแล้วมันก็แบบสั่งน้ำมูกแล้วมันก็มีเลือดติดออกมาอะไรเงี้ยหนูก็เลยตกใจหนูก็เลยบอกแม่แม่ก็ให้ไปสั่ง ไม่ใช่แม่ให้ไปสั่งหนูเนี่ยแหละไปสั่ง เสียดายไปไม่ได้พี่เลยส่งร่างส่งไป ส่ง เพราะว่าพี่ส่งงานหนักใช่ไหม วันนั้นคุยกับแกแทบไม่รู้เรื่องเพราะง่วงมากจริง วันหลังต้องกินวิตามินบีก่อนมา <laughs> จะได้ดิดๆ <laughs> แล้วงานนั้นสรุปให้เจอจีจี้ไหมเนี่ยไม่ได้เจอพี่จีจี้อะดิ ดีแล้วช่วงนี้อากาศไม่ดีเลยดูแลตัวเองนะอืม ไม่อยากดูแลตัวเองแล้วอยากให้พี่มาดูแลหนู มาแล้วรายงานตัวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ Stay Original นะครับอืม <laughs> หลายรอบเหมือนเวียนเทียนเลยใช่ไหม คือจะเที่ยงคืนแล้วไวเกินหน่อยคิดถึงจริงจริงจริงทุกคนจะเที่ยงคืนแล้วอู้ขอบคุณสำหรับคุกกี้นะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ขึ้นแต่ว่าเอาไงดี อู้เอาไงดีเอาไงดีอู้ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ โอเคโอเคมาขอบคุณคุกกี้ก่อนละกันนะคะขอบคุณ Top Today วันนี้นะคะอันดับที่เจ็ดขอบคุณนะคะพี่โออย่าลืมนะคะวันอาทิตย์ขอบคุณนะคะคุณหมี อยากเจออยากเจอเจอ อี ที เจ เอ็กซ์ เลยใช่ไหมอ่ะ สวัสดีครับ อันดับที่ห้าอู้สวัสดีครับคุณตูนเหรอโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับคุกกี้นะคะแวะมาดูหนูบ่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับอันดับสี่ <coughs> คนนี้เมื่อไหร่จะเจอครับ จะไม่พูดชื่อจนกว่าจะเจอ อันดับที่สามนะคะขอบคุณนะคุณเจเจอีอีอีขอบคุณนะที่ส่งรูปสวยๆลงไลน์กลุ่ม โดนัทยังมีรู้เมื่อไหร่เนี่ยจะมีใจ หนูยังเห็นพี่ในไลฟ์เพื่อนหนูอยู่เลย ขอบคุณอันดับที่สองนะคะหนูเห็นพี่ในไลฟ์เพื่อนหนูอยู่เลย <laughs> ขอบคุณอันดับที่หนึ่งนะคะเจอกันนะคะ เดี๋ยวของงอนเดี๋ยวของงอนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าพูดเยอะเหลือเกินคนนี้ โอเคขอบคุณมากมาก ระวังห้องดำมาในร่างพนอนนะอุ้ยวันนี้เจอพี่เชอร์ด้วยพี่เชอร์หล่อมาก หนูก็ยังให้พี่เชอร์เป็นโพหล่อ เดินแทบสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางอู้หูระวังตกท่อนะครับ <laughs> อุ๊ย มีเวลาส่องไลฟ์เพื่อนด้วย หนูนั่งอยู่ข้างเพื่อนหยอกไม่ใช่ขอบคุณสำหรับของขวัญครับเจอกันวันอาทิตย์รอบบ่ายนะ จริงเหรอ อู้ นึกว่าจะไม่มาหากันแล้วโอ้ยไม่งอน <laughs> แซวไปอีกร้อยปี มีแต่เธอกับน้ำมนต์สองไลฟ์เองก็นั่นแหละเพื่อนหนู ไม่ หนูเห็นพี่อยู่หลายหลายหลายไลฟ์อยู่ อืมฮึฮึฮึแต่เห็นไลฟ์น้ำมนต์บ่อยมาก ฉันรู้นะ ท่านาหัวใจพี่แนวอันใหญ่ๆโดนตกจากรถโชว์ เอ็ม บี เค เขา <gasps> ฝากตัวด้วยค่ะหนูเป็นเด็กดีมากเลยไม่ดื้อไม่ซน <laughs> ไม่ดื้อไม่ซนพร้อมปล้นหัวใจเธอเวอร์มาก <laughs> โยโรชิกุนะคะ แล้วพบกันในวันที่ดีอ้าวที่คือแล้วไม่อยากไปเลยคือทุกคนค่ะอีกสามนาทีสามนาทีจริงๆจะไปละ มาทันไหมขอคิดถึงด้วยคนคือหนูจะไปแล้วคิดถึงเหมือนกันมาเจอกันนะคะวันอาทิตย์ใช่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าไปดูรถโชว์นะคะแบบว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เล่นกับหนูตอนที่แบบเป็น เอ็ม ซี ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบดีมากๆคือหนูก็แบบว่าตอนแรกคือเก่งๆเพราะว่าในสคริปต์มันแทบจะไม่มีแบบอะไรเลยทุกคนแบบว่าสคริปต์ที่เขาให้อะไรเงี้ยขอบคุณมากเป็น เอ็ม ซี ครั้งแรกที่รู้สึกว่าเออชอบอืมที่จริงหนูพูดเยอะอยู่แล้วแหละ อืม ไม่ดื้อไม่สน <laughs> เจอเพื่อนใส่แว่นเข้าไปหรือไม่ลงเลย <laughs> คือวันนั้นนะที่หนูใส่แว่นเข้าไปเพราะว่าวันเสาร์ใช่ไหมคือหนูไปแบบว่าไปกินชาบูหลังจากที่ไปโรดโชว์เสร็จ แล้วทีนี้ก็นอนเลยแล้วทีนี้แบบใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็คือตามันแห้งไงแล้วอีกวันหนึ่งก็เลยแสบตาก็เลยต้องใส่แว่นไปเพราะไม่งั้นมองไม่เห็นหน้าทุกคนแน่ฝันดีล่วงหน้าเจอกันวันอาทิตย์เย็นโอ้ยคิดถึงมามีอ่ะ ท่านประธานที่เคารพผมขอค้านครับผมโดนปรักปรำ จริงไม่ไม่ได้ไม่ได้ผมเจอผมมีหลักฐานมาตัวคุณ มาไม่ทันเอ้าเที่ยงคืนแล้วโอ้โหโหโหลงโทษลงโทษด้วยการส่งมาเลยสองเพลงวันนี้ได้เห็นสาวแว่นด้วยจริงไหมคือตอนแรกก็แบบไม่มั่นใจทุกคนแต่คือรู้รู้ปะหนูแบบรอตาหนูหายแดงตอนที่แบบเอาคอนแทคเลนส์ออกอะชั่วโมงหนึ่งอะคือมันแดงแบบน่ากลัวมากคือหนูนอนแบบทั้งคืนอะทุกคนอย่าทำตามนะคะ จะเหนื่อยแค่ไหนถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์ก็อย่าลืมถอดออกก่อนไม่งั้นแบบ คือมันมันแห้งชนิดที่แบบเอาออกไม่ได้อะต้องแบบหยอดแบบว่าน้ำตาเทียมอะไรเงี้ยถึงจะเอาออกได้สนุกสนุก เอ็ม จี คนเก่งอู้ขอบคุณครับ หัวใจ หัวใจให้ทุกคน <coughs> ไว้เจอกันออลีนาสองรอบเลย แกซ้อมจู้จู้โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก love เออหนูจะบอกทุกคนว่าหนูทำทรงดังโง่ไม่ได้ทุกคนคือหนูรู้สึกว่าพอผมต่อใช่ป่ะแล้วหนูเหมือนมีแผลเหมือนแบบ ผมมันรั้งเกินเหตุอ่ะอืมเหมือนแบบมันเขาเรียกอะไรอ่ะผมมันเริ่มหลุดร่วงแล้วแบบมันเป็นแผล เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะยังไง เจอกันครับสาวแว่นที่น่ารักที่สุดในโลกจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ไม่เชื่อไม่เชื่อ <laughs> ดูออลี่แล้วฝันดี รอดูออลี่แล้วฝันดีล่วงหน้าได้เลย มาเลยนะมาเลยนะสองรอบ ใครที่บอกมาสองรอบหนูจะเช็คชื่อ หนูจะเช็คชื่อให้หมดเลย ทรงไหนสวยเอามาครับขอกี่เผา ไม่บอกไม่บอกไม่บอก อ่ะสามนาทีแล้ว stage รอบนี้เปลี่ยนฮอลใหม่ตื่นเต้นไหม ก็ เขาเรียกอะไรคือหนูก็ถึงมันจะเป็น stage แบบว่าที่เดิมหรือว่าที่ใหม่มันหนูก็ยังรู้สึกว่าตื่นเต้นเพราะหนูตื่นเวทีอะไรเงี้ยทุกคนคือมันไม่ได้ขึ้นแบบเยอะขนาดนั้นอืมหนูสำหรับหนูหนูรู้สึกว่า เหมือนถึงแม้จะเต้นไปห้ารอบใช่ไหมคะแต่ว่าหนูก็ยังรู้สึกว่าเราเต้นไปแค่สองไปแค่สองครั้งเองอะไรเงี้ยครั้งเดียวสำหรับหนูนะเป็นครั้งเดียว ออลิวันวาเลนไทน์ stage ก็ลงชื่อแนะเราไปรับของกับแก ของอะไรอะ มีเหรอหนูต้องส่งของให้ทุกคนด้วยเหรอ จำไม่ได้หรอกเจอกันครับ หนูต้องหาพี่ให้เจอ พี่เอาแอคทวิตเตอร์มาเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่คือการปล้น ส่งแอคเขามาให้หมด โอเคไปแล้วทุกคนจะไปแล้ว เจอสองรอบเลยครับ โอเคโอเค เดี๋ยวเอาป้ายไปรอเชียร์ด้วยได้เลย เราจะดูตรงป้ายนะคะ แบบว่าใครมีป้ายไฟหนูหนูก็จะดูตรงนั้น <laughs> ไปนั่งเกาะกลุ่มกัน เอ้ยไม่ได้ดิมันสูงใช่ป่ะ โอ้โหเซ็งเลย ฝันดีคืนนี้ฝันโอเคคิดถึงครับมาทันไหมไม่ทันแล้วหนีงอนมาช้า นี่นะคะจดชื่อคนมาช้า ของในบล็อกเชกีอ่ะอ๋อโอเค โอเคโอเคเจอกันทุกคน เดี๋ยวไป เดี๋ยวเต้นเต้นไปก็หลับเวที พี่ใช่ไหมไม่ใช่หนู โอเคไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจากนะครับไปแล้วพรุ่งนี้นะเจอกัน เล่นเกมไทยใจนะครับผม